เมื่อเวลา 7:30 น.ของวันที่ 13 ตุลาคม 2567 ที่บริเวณลานสาครบุรีศาลากลางจังหวัดสมุทรสาคร นายวรณัฐหนูรอด รองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาคร รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาคร ได้เป็นประธานในพิธีสวดพระพุทธมนต์และทำบุญตักบาตรถวายเป็นพระราชกุศล เนื่องในวันนวมินทรมหาราช โดยมีผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดสมุทรสาคร หัวหน้าศาลแผนกคดีเยาวชนและครอบครัว สมาชิกวุฒิสภา สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ข้าราชการ ตุลาการ อัยการ ทหาร ตำรวจ เหล่ากาชาด ภาคเอกชนและประชาชนจังหวัดสมุทรสาคร ต่างพร้อมใจสวมเสื้อสีเหลืองเข้าร่วมพิธีค่ะ โดยนายวรณัฐหนูรอด รองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาคร รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาคร ประธานในพิธี จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย จุดเครื่องทองน้อยหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร จากนั้นเจ้าหน้าที่อาราธนาศีล พระเทพสาครมุนีที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 14 เจ้าอาวาสวัดเจษฎารามพระอารามหลวงประธานฝ่ายสงฆ์พร้อมพระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์รวม10รูปให้ศีล สวดพระพุทธมนต์ ประธานถวายเครื่องไทยธรรมและทอดผ้าไตรจำนวน10ไตร จากนั้นพระสงฆ์สดับปกรณ์ถวายดิเรก ประธานผู้ร่วมพิธีกรวดน้ำ จากนั้นถวายความเคารพพระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเป็นอันเสร็จพิธีสงฆ์ค่ะ จากนั้นประธานในพิธีได้นำข้าราชการ ตุลาการอัยการ ทหาร ตำรวจ เหล่ากาชาด ภาคเอกชนและประชาชน ร่วมทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งพระสงฆ์จำนวน 89 รูป เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล เนื่องในวันนวมินทรมหาราชค่ะ